ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom IT อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเนาะมาดูวิธีการคำนวณอายุนะครับในโปรแกรม Excel กันนะครับว่ามันจะมีวิธีการคำนวณได้ยังไงนะครับเพื่อนๆเนาะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณอายุนักศึกษาคำนวณอายุราชการหรือแม้กระทั่งอายุทำงานได้นะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมชมกันเลยดีกว่าครับไป ครับก็เบื้องต้นเนาะให้เพื่อนๆนะครับเปิดโปรแกรม Excel ใน computer ของเพื่อนๆมาก่อนนะครับเอ่อให้เพื่อนๆนะครับสร้างตารางคล้ายๆของผมนี่เลยนะครับหรือว่าจะออกแบบตามใจชอบก็ได้นะครับ เอ่อในส่วนของวิธีการสร้างเนี่ยผมจะไม่แนะนำแล้วเนาะเพื่อเป็นการรวดเร็วในการสอนเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมันจะคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับก็ง่ายๆเนาะเพื่อนๆก็ลองทำเองกันได้นะครับแล้วก็มาดูในตารางกันเลยดีกว่านะครับในตารางนะครับก็จะมีที่รหัสนักศึกษาชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีปัจจุบันนะครับแล้วก็อายุนักศึกษานะครับอายุนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีปีเดือนวันแยกกันออกมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่องรวมอายุนะครับปีเดือนวันเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นช่องรวมไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะก๊อปข้อมูลในส่วนนี้ลงไปใช้ใน Word ได้นะครับไม่งั้นเวลาเราก๊อปตารางไปเนี่ยมันก็จะเป็นตารางติดไปด้วยนะครับเวลาเราเอาไปลงใน Word เนาะโอเคนะครับให้เพื่อนๆเนาะพอเพื่อนๆทำตารางตรงนี้เสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลงวันที่ปัจจุบันเลยนะครับว่าเอ่อเพื่อนๆอยากจะคำนวณอายุเนี่ยถึงวันปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่าถึงวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ใครจะกำหนดวันที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ฟิกเนาะแต่ของผมเนี่ยผมจะลงเป็นวันที่วันนี้นะครับเป็นวันปัจจุบันไปก่อนง่ายดีนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่ว่าของบางที่นะครับอายุราชการอายุการทำงานเนี่ยเขาต้องลงวันที่เป๊ะๆอาจจะสิ้นเดือนนั้นสิ้นเดือนนี้นะครับอันเนี้ยต้องดูดีๆนะครับว่าหนังสือสั่งการเขาอะให้ลงวันที่ไหนนะครับว่าให้นับอายุราชการเนี่ยถึงวันที่ไหนนะฮะอันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงเนาะโอเคนะครับอันเนี้ยของผมใส่วันที่ ศูนย์สี่ สแลช ศูนย์ห้า สแลช สองห้าหกสี่ อ่ะสังเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะกลายเป็นวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะอะไรบางคนจะเป็นมันจะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยมันจะขึ้นลักษณะนี้เลยไม่ยากนะครับก็ให้เพื่อนๆเนาะไปที่ด้านบนนะครับให้เพื่อนๆเลือกไปที่วันที่แบบสั้นตรงนี้นะครับจากนั้นเนาะก็เลือกไปที่รูปแบบตัวเลขเพิ่มเติมนะฮะแล้วมาที่ตรงวันที่นะครับตรงนี้เขาจะมีรูปแบบวันที่ให้เพื่อนๆเนาะเลือกดูได้เยอะมากมายเลยนะครับก็แล้วแต่เวอร์ชั่นเลยนะครับเวอร์ชั่น Office ของใครของมันเลยครับมีทั้งตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกมีหมดเลยนะฮะ เนาะอย่างของผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นสิบเอ่อเลือกเป็นวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตรงเดือนเนี่ยมันจะเป็นเดือนเต็มนะครับเนาะโอเคกดไปเสร็จนะครับก็จะได้วันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับลากอย่างเดียวเลยนะครับก็ให้เอาเมาส์นะครับมาไว้ตรงที่มุมของเซลล์นะครับให้เป็นรูปกากบาทกากบาทสีดำเนาะบางคนนะครับเอ่อลองทำ Excel ใหม่เนี่ยทำให้เป็นเวลาลากไม่มาสักทีแบบนี้ครับเนาะต้องเอามาไว้ตรงมุมก่อนให้มันเป็นรูปกากบาทสีดำก่อนนะครับมันถึงจะลากได้เนาะ ลากลงมาด้านล่างเลยปุ๊บเสร็จเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะรันตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขึ้นมาเลยอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับเราต้องมาแก้ไขตรงมุมตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยฮะกดปุ๊บเลือกเป็นคัดลอกเซลล์นะครับถ้าเติมชุดข้อมูลเนี่ยมันจะรันมานะครับวันที่มันจะรันมาทั้งหมดเป็น auto เลยนะฮะเราต้องเปลี่ยนเป็นคัดลอกเซลล์นะฮะอ่ะคัดลอกก็คือมันจะทำสำเนาเหมือนเซลล์แรกทั้งหมดใต้เซลล์นั้นเอ่อใต้เซลล์นั้นนะครับเวลาเราลาก เนาะอย่างผมเนี่ยผมใช้วันที่สี่พฤษภาก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาใส่สูตรกันเลยดีกว่าในช่องเอ่อปีนะครับเบื้องต้นเนาะให้เพื่อนกดเท่ากับเข้าไปก่อนใน Excel นะครับถ้าเพื่อนๆจะใส่ฟังก์ชันอะไรเข้าไปก็ช่างนะครับเวลาเราเปิดฟังก์ชันเนี่ยต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายแรกนะครับจำไว้เลยนะฮะจากนั้นนะครับก็พิมพ์คำว่า d a t e date เอ่อ date อะไรวะ date dif date dif ขออภัยนะครับจำได้บ้างไม่ได้ date dif นะครับจากนั้นก็เปิดด้วย วงเล็บเปิดนะครับแล้วก็มากดตรงที่วันเดือนปีเกิดนะฮะของนักศึกษาของเรานะครับจากนั้นนะครับก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็มากดตรงที่วันเดือนปีปัจจุบัน นี่นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะครับก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะฮะแล้วก็กดตัว y แล้วก็ฟันหนูอีกทีหนึ่งแล้วก็วงเล็บปิด นะฮะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่ เครื่องหมาย จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่เครื่องหมาย and เข้าไปแล้วก็เครื่องหมายฟันหนู นะครับแล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วยปีนะฮะปีแล้วก็ฟันหนู ฟันหนูจากนั้นก็กด enter เข้าไปเห็นไหมครับก็จะได้อายุของนักศึกษาคนนั้นขึ้นมาอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นช่องเดือนกับวันจำเป็นจะต้องพิมพ์สูตรลักษณะเดียวกันลงไปไหมนะครับไม่จำเป็นนะฮะเนาะเมื่อเราได้ช่องแรกเรียบร้อยแล้วนะครับในช่องของเดือนกับวันเนี่ยเราค่อยก๊อปมาอย่างเดียวเลยแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลนะครับ มาคลิกที่ช่องปีก่อนนะครับแล้วก็กด คอนโทรล C แล้วก็มาตรงที่เดือนนะครับก็กด คอนโทรล V ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นค่า value ขึ้นมาใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจเนาะเราอยากรู้ว่าทำไมมันถึงขึ้นค่า value เนาะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านี่มันขึ้น อี หก อี หก คือช่องไหนนี่ อี หก คือช่องนี้ แล้วก็ เอฟ หก คือช่องไหน เอฟ หก คือช่องนี้มันเลื่อนมาใช่ไหมครับมันเลื่อนมาไม่ต้องตกใจนะครับก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์คลุมตรงที่ อี หก นะ แล้วก็มากดตรงที่วันเดือนปีเกิดจำไว้เลยนะครับว่าค่าตรงนี้ค่าแรกเนี่ยมันจะเป็นวันเดือนปีเกิดของนักศึกษาเนาะแล้วก็ไอ้ เอฟ หก ไอ้แดงๆเนี่ยให้มากดตรงที่วันเดือนปีปัจจุบันนะครับคลุมเสร็จก็มากดตรงที่วันเดือนปีปัจจุบัน แค่นั้นนะครับจากนั้นตัว y นะครับก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น y ym นะครับแล้วก็ช่องปีตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเปลี่ยนเดือน เดือนเดือนเดือนอ่ะเดือนแค่นั้นนะครับกด enter เข้าไป เรียบร้อยนะครับก็จะได้เดือนขึ้นมานะฮะช่องวันก็เหมือนกันนะครับก็ก๊อปไอเดือนนี่แหละเอามาไว้นะฮะอ่ะมันก็เหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันก็จะขึ้น value เหมือนกันเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนเดิมสังเกตไหมฮะมันก็จะมาเหมือนเดิมเลยให้เพื่อนคลุมดำแล้วก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้แค่นั้นนะครับเนี่ย แล้วก็ไอ้ ym เนี่ยตรงวันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น md นะครับ เอ่อ md จากนั้นก็ตรงเดือนตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ปีเฮ้ยไม่ใช่ดิวันเนาะวันโอเค กด enter ไปนี่ครับก็จะได้อายุของนักศึกษาเดือนแล้วก็วันที่เขานับเต็มจำนวนมาแล้วเนาะ จากนั้นก็กดคลุมดำแล้วก็ลาก เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบางคนเนาะมันจะชิดขวานะชิดขวาก็เพื่อนๆก็มาจัดให้มันอยู่กลางๆให้มีความสวยงามนะครับเนาะโอเค พอเราได้อายุนักศึกษาของเราเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากไหนหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องรวมใช่ไหมครับรวมไอ้สามค่าเนี่ยให้มาอยู่ในเซลล์เดียวทำไมต้องรวมเพราะว่าถ้าก๊อปไอ้สามค่าลงไปอยู่ใน Word นะมันจะไปทั้งตารางแล้วมันจะแยกยากแต่ว่าพอเราก๊อปมันมาอยู่ในเซลล์เดียวเนี่ยเราก๊อปเซลล์เดียวไปใส่ใน Word ใช่ไหมครับมันจะทำให้ เขาเรียกว่ามันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ ไปประกอบไปใช้ใน Word อีกทีนึงอะครับเนาะใช้แค่ Excel ไปคำนวณเฉยๆมาเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับก็อย่างแรกเลยไม่ต้องพิมพ์อะไรสักอย่าง ก๊อปมาเลยนะฮะ Ctrl C นะครับ Ctrl C ก๊อปในช่องปีมาก่อน C เนาะแล้วก็มากด Ctrl V นะครับก็จะขึ้นค่า value เหมือนเดิมเนาะ ขอขึ้นค่าแบบนี้นะครับก็ต้องดับเบิลคลิกไปเช็คก่อนว่ามันถูกไหมแสดงว่าผิดอยู่นะครับก็เหมือนเดิม เนาะให้มาคลิกตรงที่ เนี่ยไอไอค่าแรกมันจะต้องเป็นค่าวันเดือนปีเกิดนะครับค่าที่สองก็จะเป็นค่าวันเดือนปีปัจจุบันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นปีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรนะครับใส่เครื่องหมาย and เลยนะฮะ ใส่เครื่องหมาย and ใส่เครื่องหมาย and แล้วก็ ฟันหนูแล้วก็วรรคแล้วก็ฟันหนู and อีกทีนึงนะครับ ก็เครื่องหมาย and อีกทีนึงแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาก๊อปตรงนี้ ก๊อปสูตรตรงนี้ถึงตรงนี้ อ่าถึงตรงปีตรงนี้นะครับ ก็ Ctrl C จากนั้นก็มากด Ctrl V วางเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนปีนี้เป็นเดือนนะครับ ปีนี่เป็นเดือนนะฮะแล้วก็ y นี่เป็น ym ym แค่นี้ครับแล้วก็ใส่เครื่องหมาย and อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ฟันหนูเนาะวรรคฟันหนู แล้วก็เครื่องหมาย and นะฮะ จากนั้นก็ อะไรวะเอาจากนั้นก็ Ctrl V อีกทีหนึ่งเนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็นวันนะครับวัน เปลี่ยนคำว่าปีนะเป็นวันแล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็น md นะครับ md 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 แค่นี้นะครับก็กด enter ไปนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะได้ ปีเดือนวันพูดมาตั้งแต่เช้าวันเดือนปีผิด ไม่ขออภัยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ปีเดือนวันมาแล้วนะครับในช่องเดียวนะในช่องช่อง Excel เดียวนะครับจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะก็ คลิกช่องบนแล้วก็ลากลงมาก็แค่นั้นนะครับช่องอายุมันก็จะมารวมอยู่ในช่อง Excel ช่องสุดท้ายนะครับเนาะโอเคนะครับวิธีการนี้มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะมันใช้ประโยชน์ได้สำหรับการคำนวณอายุนักศึกษาอายุนักเรียนอายุงานอายุราชการทำได้หมดนะครับแล้วแต่เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้เนาะนะครับแต่ว่าจะต้องดูดีๆว่าเขาให้คำนวณถึงวันที่เท่าไหร่เราก็ใส่ตรงช่องวันเดือนปีปัจจุบันเนี่ยให้ถึงวันที่เท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว นะครับเนาะโอเค นะครับถ้าใครเนาะมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วก็เดี๋ยวสูตรกับไฟล์ต้นฉบับที่ผมทำตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้ description ให้นะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดลงไปประยุกต์ใช้ในของตนเองได้นะครับแล้วก็ เนาะถ้า ใครมีคำถามเนาะก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมฝากช่อง Freedom ไอ ที ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย